ทั้งคู่ไม่มีใครต้องรู้ก่อนใคร ไปจิ๋วตื่น ไปลองชุดจะได้ กินข้าวกินปลาได้ไปนอน
มา หนูมาก่อนลูก
เอาตัวเข้าไป
ถอดเสื้อไหมหรือไม่ถอด
ไม่ค่ะได้ไหมคะ
ไม่ถอดก็ได้
ไม่ถอดได้ค่ะพอดีไหมลูก
ข้างหน้าตรงยังดู
มา คนนั้นแหละหุ่นมีปัญหาสุดเดี๋ยวผอมเดี๋ยวอ้วนขึ้น
ลองใส่กางเกงไหม
เนี่ย
ได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
หนูใส่กางเกงจะแน่นๆหน่อย
อะไรหลุด
ครับ
ด้านข้าง
ขย่งเดี๋ยวสิรองเท้าพอดีไหม เอ๊ะ
ได้ไหม
ไม่ตื่น แก๊งไฮโซโบใหญ่ แค่มาทำผม
นี่ถ้ามันหลวมหนูขยับได้เข็มกัดขยับได้ครับ
หลวมไหมคะ ถ่วงคอไหม
ยัง
ลองก้ม
แน่นไหม
อ่ะ
ไม่แน่นค่ะ
โอเค ได้ เอาชุดไว้
ได้อยู่เนาะ
ผ่านไปนอนได้
ไปนอนได้เรากินข้าวได้ตาโตโต
ไปลองในห้อง
ไปลองในห้อง
ไปนอนซิไหม ไม่ถอดถอดเลย
อ่ะ แบบหวาน อ่ะ
ดีค่ะพอดี
ได้ไหมครับ
ได้ไหมคะ
แน่นเนาะ
แน่นไหม
แน่นหรือหลวม
นั่งได้ไหมลอง
ไหวปะ
อ่ะ เดิน ลองเดินกันเดินเดินพร้อมโบไฮโซโบใหญ่นั่นน่ะ ทั้งคู่ไม่มีใครต้องรู้ก่อนใคร ไปจิ๋วตื่น ไปลองชุดจะได้ กินข้าวกินปลาได้ไปนอน
มา หนูมาก่อนลูก
เอาตัวเข้าไป
ถอดเสื้อไหมหรือไม่ถอด
ไม่ค่ะได้ไหมคะ
ไม่ถอดก็ได้
ไม่ถอดได้ค่ะพอดีไหมลูก
ข้างหน้าตรงยังดู
มา คนนั้นแหละหุ่นมีปัญหาสุดเดี๋ยวผอมเดี๋ยวอ้วนขึ้น
ลองใส่กางเกงไหม
เนี่ย
ได้ไหมลูก
หนูใส่กางเกงจะแน่นๆหน่อย
เออ อะไรหลุด
ครับ
ด้านข้าง
ขย่งเดี๋ยวสิรองเท้าพอดีไหม เอ๊ะ
สวยไหม
ไม่ตื่น เออ แก๊งไฮโซโบใหญ่ แค่มาทำผม